สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเคนนะครับ เด็กชายทิติพัฒน์สัพกิจจานนท์วันนี้เคนก็จะมาพูดเกี่ยวกับมากินะครับ ว่าเคนมากินมากิได้ยังไง แล้วก็มันมีผลดียังไงกับร่างกายของเคนนะฮะ ก็เคนมากินได้ก็ตอนที่เคนอายุหกขวบครับ เมื่อตอนนั้นเคนเป็นภูมิแพ้แบบหนักมากๆครับ ก็ต้องกินเซอร์เทคทุกวันเลยครับ ก็ พอมีมากี่ปุ๊บใช่ไหมครับ แม่ผมก็เลยซื้อมาให้ผมกิน แล้วหลังจากที่ผมกินไปได้สักพักหนึ่งผมก็ไม่ต้องกินเซอร์เทคอีกเลยครับ เพราะว่ามันสามารถช่วยยับยั้งโรคภูมิแพ้ของผมได้ครับ และมันก็ดีด้วยครับ รสชาติมันก็ผมว่ารสชาติมันอร่อยนะครับ ก็ หวานหวานเปรี้ยวๆกำลังดีครับ ส่วนเวลาผมกิน ผมก็กินวันละสองช็อตครับ ถ้าไม่สบาย แต่จะกินช็อตเดียวแบบตอนเย็นก็คือตอนที่ผมสบายดีครับ เพื่อป้องกันไว้ก่อนครับ แล้วก็ผมมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามาแล้ว ผมรู้สึกว่ามากิมันช่วยได้มากจริง ๆ ครับ ก็คือตอนที่เมื่อปีที่แล้วครับ ผมเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ บวก แล้วโดยปกติแล้วคนที่เป็นอะครับ เขาจะต้องเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมครับ แต่ผมไม่ต้องครับ
ไปหาหมอแต่ก็สามารถกลับมานอนที่บ้านได้ครับ
กินมากิทุกวันครับ วันละสองถึงสามช็อตครับ แค่นี้ผมก็สามารถหายจากโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ บวกได้แล้วครับ สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกคนไปกินมากิด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถช่วยเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ไข้หวัดโคโรนาที่มีอยู่ตอนนี้ได้นะครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วยรักษาได้มากขนาดนั้น แต่ป้องกันดีกว่ารักษานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ